ครับกลับมาพบ กับสมชิต ชาแนล อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ ข้างในห้องโถง นะครับ หลังจากที่เรา ผ่านการตรวจเอกสารและก็ตรวจ กระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามานั่งพักมานั่งรอนะครับก่อน ขึ้น รถไฟนะครับรถไฟจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ ผู้บริหารของเรานะครับที่ ระหว่างการ นั่งรอ นะครับ ระหว่างการนั่งรอนะครับ เป็น ห้อง ขนาดใหญ่นะครับ เป็น ห้องสำหรับรับรองผู้โดยสารนะครับที่จะรอ ขึ้นรถไฟนะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนี่ เมื่อเช้านะครับก็จะเต็ม นะครับฝั่งนู้น เมื่อเช้าก็จะเต็มเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ก็จะ เหลือ เฉพาะผู้โดยสารบางส่วนนะครับที่ยังรอขึ้น รถไฟอีก อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่ผู้อำนวยการทองใสสุดาปันนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไปขลา นะครับ นี่ก็เป็นผู้อำนวยการสมศักดิ์ศรีมารักษ์นะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านทิพนวดนะครับ ให้ทายดูว่า ท่าน อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่จริงยังหนุ่มๆอยู่นะครับ เนี่ยผู้อำนวยการทั้งสองท่านเนี่ยถ้าดู ดูโดยรวมแล้วนะครับ อายุอายุยังถือว่าหนุ่มๆอยู่นะครับ แต่ ความจริง ความจริงเนี่ย ทั้งสองท่านนี่จะเกษียณปีหน้านะครับจะเกษียณปีหน้า
อาชีพใหม่อาชีพใหม่เล่นไพ่หมดเงินหมดเนื้อหมดตัวก็รับจ้างเข็นรถเอา
นะครับ อันนี้เจ๊กุ้งนะ อ่านี่เจ๊กุ้ง
เออ
อ่า
อันอาชีพใหม่กำลังได้
เจ้าของทัวร์นะครับ
เงินคนบ่า
เจ้าของทัวร์ ที่
ผอก็ไม่ดู
ดูแลนะครับดูแลคณะทัวร์ของเรานะครับ บรรยากาศ ภายในนะครับภายใน ห้องพักรับรองนะครับก่อนขึ้น ขึ้นรถไฟนะครับ ผู้โดยสารก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผู้โดยสารข้างนอก ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ นะครับ อ่าแล้ว ในส่วนของระบบการ รักษาความปลอดภัยนะครับ ถือว่า มีการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับเข้มงวดอย่างมากเลย นะครับตรวจ ทั้ง กระเป๋านะครับ ตรวจทั้งร่างกายนะครับว่ามีการพกพาอาวุธ หรือของมีคม มาไหมนะครับเพราะว่า เวลาเราขึ้นเครื่องขึ้น รถไฟนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะห้ามนะครับเขาจะห้าม นำของ ที่ถือว่าเป็นอาวุธนะหรือสิ่งที่จะเป็นอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้ำนะครับ เวลา เราจะพกน้ำขวดขวดน้ำขึ้นรถไฟนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะ ให้เราดื่มน้ำให้ดูก่อนนะครับว่ามีความปลอดภัยไหมนะครับเพื่อจะ เป็นสารพิษ นะครับ เพื่อจะเป็นสารพิษที่จะเอาขึ้นไปทำร้ายผู้โดยสารข้างใน โบกี้นะครับ ประสบการณ์ ในการมาเที่ยว รถไฟความเร็วสูงของลาวนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้า เราได้ขึ้น รถไฟแล้วนะครับเราก็จะ ถ่ายบรรยากาศนะครับทั้งภายใน ตู้โดยสารนะครับภายในโบกี้รถไฟ นะครับแล้วก็ ในระหว่างของการเดินทางนะครับมาให้กับผู้ชมได้ รับชมรับติดตามนะครับไปเรื่อยๆนะครับก็ อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับกด Subscribe ติดตาม ช่องสมชิต ชาแนล นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับได้ติดตามไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอ จบตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะพบกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ